สวัสดีครับสวัสดีครับ234บารมีบารมีบอนสีสวยมาแบ่งนะครับพี่ๆจะส่งไปรษณีย์1ต้น2ต้น50 บาทนะครับผม3ต้นจะส่งให้ฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับสนใจโทรไลน์เบอร์โทรด้านล่างนี้เลย0649310997เดี๋ยวมีเรื่องถามสวยๆน้องก้อยรับสายนะครับผมให้บอลได้บอลป้ายไม้เก่าไม้ใหม่ไม้อะไรสวยๆอยู่ในกระถาง 5.5 นิ้วนะครับพี่ไม่มีไม้เล็กไม้น้อยกระถาง3กระถาง4เด้อต้นไหนเป็นกระถางใหญ่ไซส์8เดี๋ยวผมแจ้งอีกทีสีเรื่องงามใบใหญ่ๆครับพี่หน้าด่างเหลืองตัดเขียวสวยๆสวยๆครับพี่ใบเท่าฝ่ามือ เลย4 นิ้วปะขาแล้วจัดให้ไซส์ใหญ่ครับพี่สะดือแดงๆสวยๆสีเรื่องงามยกก่อนยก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 นี่เลยจ้ะ100 บาทครับพี่สวยๆสีเลิกงามนี่เลยจ้ะ100 เดียวต้นที่1เนาะพี่เนาะข้างๆกันอีกต้นหนึ่งสีเลิกงามสวยๆไซส์ใหญ่หน้าเหลืองแจ่มเช่นกันครับพี่100 บาทต้นที่2ครับพี่ 5.5 นิ้วไม่ต้องดูกระถางเลยพี่ล้นจัดล้นจัดหน้าให้สวยสีเลิกงานเนี่ยแนะนำนะพี่นะ ถ้าอยากได้แบบว่า ความสวยที่หนักแน่นเอาไปเลี้ยงฟอร์มกอครับพี่สีเรื่องงามพี่เอาไปลงกระถางเลยเนี่ยกระถาง10หรือ12ก็ได้ลงแบบ2ต้นคู่หรือ3ต้นคู่พี่นะเว้ยสวยยิ่งกัดเม็ดแดงมานะ บอกเลยว่าแจ่มจัดด้านนี้ครับพี่ใบหอกด่างต้นนี้ชื่อว่าปิ่นมณีครับพี่ใบหอกด่างกระดูกม่วงสวยๆหลอดใหม่นี่คือสวยเข้มออกมาเลยครับพี่ปิ่นมณีปิ่นมณีครับพี่นี่เลยหน้าสวยๆ100 บาทจ้ะใบหอกด่างหลอดใหม่กระดังด่างเข้มออกมาเลยจ้าปิ่นมณี100 เดียวเทราปตี ต้นนี้มากันแบบครอบครัวครับพี่มากันแบบ family ต้นนี้เทราปตีเดี๋ยวผมนับให้ครับพี่1 2 3 3ต้นครับพี่มี3ต้นนะหรืออาจจะ4เพราะว่ามันมีต้นนี้มันอยู่ใกล้กันไม่รู้ว่าเป็นอีกหน่อหรือเปล่า3ต้นอย่างน้อยๆมากันแบบ family ครอบครัว100 บาทครับพี่เทราปตีนี่เลยฟอร์มกอเอาไปเลย3ต้นในกระถางนะพี่3ต้นในกระถางเนาะเทราปตี100 เดียวครับพี่100 เดียวและ มณีล้อมเพชรครับพี่หน้าแผงด่างชมพูครับพี่เดี๋ยวยกให้ดูใกล้มณีล้อมเพชรนี้นี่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 โฟกัสให้ดูใกล้เลยหน้าชมพูหวานเป็นหน้าแผงนะพี่เนาะพื้นเขียว ตัดด่างชมพูครับพี่มณีล้อมเพชรแผง100 บาทจ้ะ100 เดียวหน้าแผงชมพูหวานหวานมณีล้อมเพชรและลูกไม้ด่าง ต้นนี้เป็นลูกไม้ด่างเหลืองนะพี่ลูกไม้ด่างเหลืองนี่เลยมีเม็ดแดง กัดกระจายนะพี่ทั่วทั้งใบสะดือแดงด้วยสวยๆ200 บาทจ้ะลูกไม้ด่างเหลืองใบไทยครับพี่นี่เลยจ้ะสวยสวยเลยจ้าเม็ดแดง กัดกระจายใบไม้ล่าสุดใบนี้ใบนี้จ้ะต้นนี้ นี่ เศรษฐีเงินล้านครับพี่เศรษฐีเงินล้านสวยสวยจะฟอร์มนี่เลย 5.5 ล้นล้นหน้าแดงๆครับพี่เศรษฐีเงินล้านรอดใหม่มาแล้ว100 บาทครับพี่ฟอร์มแบบยักษ์ใหญ่ทรงสวยเศรษฐีเงินล้าน100 เดียวจ้า เทพสายรุ้งจ้ะพี่ต้นนี้บอลกับด่างเทพสายรุ้งนะนี้ด่างแดงและด่างเหลืองฮาร์ปเคิงฮาร์ปครึ่งมาในใบเดียวกันครับพี่หลอดใหม่มาแล้วนี่เลยค่ะแข้งด่างแดงนะแข้งด่างแดงให้สวย เทพสายรุ้ง100 บาทครับผม100 บาทนะต้นนี้สวยๆกำลังเอาไปเลี้ยงเลยครับพี่เอาไปปั้นไปปั้นเนาะ100 เดียว เทพสายรุ้งจ้ะผมพี่มานหน้าป้ายสุดแจ่มมาแล้วครับพี่ผมพี่มานผมพี่มานสวยๆ100 บาทจ้าผมพี่มาน100 เดียวและใครอยากเป็นเศรษฐีฉันนะสิฉันนะสิใช่ไหมพี่มหาเศรษฐีครับพี่ปึ๊ดใบบันเงาครับพี่แดงตัดเขียวเนาะสวยๆนี่เลย100 บาทจ้ะมหาเศรษฐีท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 ี่ผมแอคโคให้ด้วยครับพี่แอคโคให้ด้วยต้นนี้ เศรษฐีเช่นกันครับพี่ ชื่อว่าทองเศรษฐีครับพี่นี่เลยเป็นไม้ส้มนะพี่ไม้เหลืองตัดด่างส้มนะพี่นะเหลืองตัดส้มส้มตัดเหลืองทองเศรษฐีครับพี่300 บาทสวยๆออกแดดประมาณนี้นี่เลยช่ำๆครับพี่เหลืองตัดส้มส้มตัดเหลืองทองเศรษฐี300 บาทโตมาแจ่มว้าวโตมาแจ่มว้าวและต้นนี้ครับผม มงคลจักรวาลครับพี่นี่เลยใบหอกด่างสวยเข้มดุดันไม่เกรงใจใครไม้จำนวนน้อยครับพี่นี่เลยเก็บได้เก็บครับพี่นี่สวยน่าเลี้ยงมงคล จักรวาลครับพี่แค่ชื่อก็ยิ่งใหญ่แล้ว300 บาทครับพี่สวยๆด่างแจ่มๆพี่ดูใบนี้มีสีอะไรบ้าง แดงนะพี่เนาะป้ายพื้นใบน้ำตาลใช่ไหมเหลืองส้มโอ้หลากสีหลากสันครับพี่มงคลจักรวาล300 บาทนี่ออกแดดอย่างสวยเลยครับผมนี่เลยมงคลจักรวาลจ้า ศิราครับพี่เดี๋ยวนะศิราจักรพรรดิโอ้วันนี้ก็ไม่ได้ขึ้นนานมากต้นนี้ครับพี่ สวยๆครับผมศิราจักรพรรดิใบใหม่เปิดหน้าด่างชมพูเข้มฉ่ำๆครับพี่ศิรา จักรพรรดิ300 บาทจ้ะงามๆสวยๆนานๆมีมาทีพี่หมดรุ่นนะไม่นานนะสำหรับศิลา จักรพรรดิครับพี่แล้วก็เศรษฐีเงินล้านนะพี่เนาะ เศรษฐีเงินล้านมีตัวนี้สวยๆอีกหนึ่งต้นครับพี่100 บาทต้นที่2ครับพี่นี่ใบใหม่ล่าสุดอย่างสวยเลยเศรษฐี เงินล้านจ้ะและธาตุบางแก้วนี่เลยแรเก่าและอมตะครับพี่หน้าสวยๆนี่เลยแบบมีความกัดครับพี่ม่วงๆเนาะอมม่วงนี่เลยขาวกัดอมม่วงเม็ดแดงครับพี่ธาตุบางแก้ว100 บาทครับพี่สวยๆแลสมัยต้นละ 25,000 ไซส์นี้นะพี่ <laughs> 100 บาทจ้ะธาตุบางแก้วครับพี่นี่แรแจ่มจริงและต้นนี้ราชธานีนี่เลยน้องอ้นกลมด่างสวยครับพี่นี่เลยราชธานีหลอดใหม่มาแล้วมาแล้วสวยๆ200 บาทจ้ะด่างสวยฮับครึ่งผมยกออกมาให้ดูดีกว่านี่โอ้โหพอเจอแดดเข้าไปครับพี่ แจ่มจัดเลยหลอดใหม่ครับพี่ ด่างสวยราชธานีครับพี่ผมชอบใบมากเขาดูแบบว่า อุดมสมบูรณ์นะพี่เนาะแบบกินอิ่มกินเต็มอะไร <laughs> อะไรประมาณนี้อะไรประมาณนี้100 บาทน้ำเมืองนนท์โอ้อันนี้ก็นานมากสำหรับผมที่ผมไม่ได้ขึ้นให้เลยกับไม้ชื่อนี้คำว่าน้ำเมืองนนท์เป็นน้ำเมืองนนท์แผงนะพี่เนาะสวยๆเขาจะเป็นพื้นเขียวแล้วก็ ด่างออกเหลืองนะพี่ตัดกับเม็ดชมพูเนาะกันเม็ดชมพูด่างเหลืองนะน้ำมังนนแผงด่างเหลืองครับพี่100 บาทจัดไปครับพี่นานๆมาทีแล้วก็มีต้นเดียวซะด้วยดิตู้นี้อ่ะ100 บาทน้ำมังนนแผงครับพี่ฟอร์มสวยแล้วนะเพราะว่าเป็นไซส์ใหญ่ครับพี่ไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่ลด 5.5 ชมพูพานครองเมืองครับพี่นี่เลยเขียวตัดชมพูสวยเข้มหวานนะ มี2ต้นคู่หลอดใหม่ครับพี่2ต้น2ต้นในกระถางครับพี่นี่เลย2 in 1 100 บาท ชมพูพานคลองเมือง1กระถางพี่ได้ไป2ต้นครับผมได้ไป2ต้นเนาะและด้านนี้ เมืองเกาะเกร็ดครับพี่เมืองเกาะเกร็ดสวยแร อมตะครับพี่นี่เลยงามๆ100 บาทอ่ะเมืองเกาะเกร็ดครับพี่ต้นนี้สวยๆหลอดใหม่มาแล้วครับพี่นู่นนู่นนู่นหลอดใหม่กำลังมาแล้วแทงหลอดมาแล้วนิดนึงครับพี่100 บาทด่างสวยๆเมืองเกาะเกร็ดอันนี้ก็แรอมตะเช่นกันครับพี่ไซส์สมัย3-4 หมื่นนะไซส์นี้ครับพี่นะช่วงปล่อยออกมาแรกๆนะ อันนี้หนึ่งผมแบ่ง100 บาทตอนนี้แล้วก็ต้นนี้ครับพี่ลูกไม้เป็นลูกไม้ด่างของทั้งสวนครับพี่ลูกไม้ด่างฟอร์มประกวดลูกไม้ใบกลมลูกไม้ใบกลมฟอร์มประกวดครับพี่ลูกไม้บารมีบอนฝากไว้ด้วยครับพี่สวยๆโตมานี่หลอดไม้มาแล้ว เฮ้ยเหมือนหลอดเหลืองอะเหมือนหลอดจะออกเหลืองๆอะพี่เหมือนออกจะด่างเหลืองๆไงนะ500 บาทครับพี่ลูกไม้ด่างใบกลมฟอร์มสวยฟอร์มประกวดลูกไม้บารมีบอนฝากไว้ด้วยครับพี่ไม้สวยๆฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะจ๊ะนะจ๊ะ งามๆครับพี่500 บาทแค่ทรงใบก็ใช่แล้วนะพี่เนาะสวยๆได้จ้ะนี่เลย ด้านนี้ ธาตุบางแก้วธาตุบางแก้วครับพี่เจออีกหนึ่งต้นนะนี่เลยเผื่อเอาไป รับคู่ไปลงฟอร์มกออะไรก็ว่ากันไปอันธาตุบางแก้ว100 บาทครับพี่ต้นที่2หลอดใหม่เบลเลอร์มาเลยนี่มีใบล่าสุดครับพี่เม็ดแดงตัดฉ่ำเลยนี่เลยสวยๆครับพี่ธาตุบางแก้ว100 บาทต้นที่2ชมพูพานมีหนึ่งต้นครับพี่อันนี้มีทั้งสองทรงใบนะพี่เนาะมีสองต้นในกระถางแต่อีกต้นหนึ่งอ่ะจะออกแบบว่าใบแบบป้อมๆนะพี่ใบไทยใบไทยแต่ว่าอีกต้นหนึ่งอ่ะจะออกเป็นใบยาวนี่เลย เหมือนจะแผงใบพี่ดูความแบบสองต้นในกระถางชมพูพานคลองเมืองครับพี่100 บาทต้นที่2ต้นที่2ต้นที่2ครับพี่สวยสวยจ้ะและด้านนี้9ทับครับผม9ทับบอนด่างกัดเม็ดสวยครับพี่ด่างแจมๆนี่เลย9ทับ100 บาทจ้ะสวยสวยจ้ะพี่จ๋า9ทับ และทางด้านนี้ครับพี่อันนี้ บังเกิดเก้าบังเกิดเก้าฟองนี้โอ้ใบนี่คือดกแน่นมากครับพี่มองไม่เห็นกระถางแล้ว200 บาทจ้ะไซส์นี้บังเกิดเก้านี่เลยรถ 5.5 บ้าใบจัดเลยตัวนี้ใบดกๆเลยครับพี่200 บาทบังเกิดเก้าจ้า หน้าแดงตัดเขียวครับพี่หน้าแดงตัดเขียวต้นนี้มัคควานรังสรรค์นี่เลยได้ไป2ต้นคู่อีกแล้วเดี๋ยวผมโฟกัสให้มือใกล้ๆนะ2ต้นคู่นะพี่2ต้นในกระถางเอาไปลองฟอร์มกอไว้ให้เรียบร้อยแล้วครับพี่2ต้นคู่100 บาทจ้ะมัคควาน รังสรรค์ครับพี่เดี๋ยวต้นโตเขาจะเริ่มกัดเม็ดนะพี่เนาะเริ่มกัดเม็ดขาวตัดมากระจายกระจายสวยเด้อมัคควานรังสรรค์แรเก่าอมตะครับพี่ต้นนี้เศรษฐีใครอยากเป็นเศรษฐีนี่เลยนี่เลยต้นนี้เลยครับพี่ เศรษฐีพันล้านเศรษฐีพันล้านนะด่างสวยๆโบ๊ะบ้าบ้าโบ๊ะครับพี่นี่เลยโฟกัสให้ดูใกล้เศรษฐีพันล้าน100 บาทจ้า 5.5 นิ้วต้นใหญ่ไซส์โตแล้วครับพี่นี่หลอดใหม่มาแล้วด้วยนู่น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 ร้อยเดียวครับพี่เศรษฐีพันล้านและสายหวาน สายหวานสวยหวานเจี๊ยบครับพี่นี่เลยนารีบูรพาครับพี่หน้าฮาร์ปครึ่งเขียวด่างชมพูชนะโมนี่ก็ฮาร์ปครึ่งนะพี่เนาะ100 บาทครับพี่ใหญ่เวอร์เวอร์ล้น 5.5 ครับพี่นารีบูรพาราศีสิงห์ครับผมบอนกาบตับราศีด่างสวยๆป๊าดตีโทครับพี่ด่างขาวตัดแบบว่าชมพูอมม่วงเลยเรื่อยๆพี่หลอดใหม่พี่ดูหลอดใหม่นี่เขียวบนด่างร่างออกมาเลยครับผมราศีสิงห์150 บาทครับพี่ล้น 5.5 เลยบอลกับด่างตับราศีสิงห์ไม่ว่าพี่จะเกิดราศีไหนพี่ก็เลี้ยงได้นะครับพี่ไม่จำเป็นต้องเกิดราศีสิงห์นะ <laughs> ต้นนี้ครับผม นพเก้านพเก้าฟอร์มกอแพ็คคู่ครับพี่ฟอร์มกอแพ็คคู่2ต้นในกระถางหน้าให้สวยเลยหน้าแดงฉ่ำๆแดงชมพูนะพี่เนาะใบนี้เปิดด่างเหลืองเพราะว่ามี2ต้นละเลยหลากหน้าเลยกระถางเดียวนะพี่เนาะ100 บาท นพเก้าครับพี่นพเก้าเนาะร้อยเดียวร้อยเดียวสวยๆ2ต้นคู่ ในกระถางจ้าด้านนี้ลูกไม้ด่างชมพูเข้มหวานฉ่ำไม่เคยขึ้นคลิปนี้เป็นคลิปแรกเลยแล้วกันครับพี่ลูกไม้ด่างนี้เลย ด่างชมพูเข้มปัดครับพี่ครับเครื่องสวยๆลูกไม้ด่าง250 บาทครับพี่หน้าสวยแบบนี้ชอบหมายชอบหมายครับพี่เข้าร่มหน่อยประมาณนี้ครับผมเนาะสีความด่างชมพูเข้มชัดเจนครับพี่ชัดเจนนะ250 บาทสวยๆเลยจ้าและด้านนี้น้องโวเคโน่ครับพี่ใบมันเงาเว็บเลยนี่เลยใบแบบว่าน้ำตาลตัดด่างแดงนะพี่นะ100 บาทจ้ะโวเคโน่โวเคโน่สวยสวยและลูกไม้ชมพูครับพี่นี่สีใครชอบสีสวยหวานแหววชมพูหวานนะพี่นี่เลยลูกไม้ใบกลมกัดชมพูสีชมพูสวยๆครับพี่100 บาทจ้ะด้านข้างหลอดใบชมพูปัดออกมาเลยครับผมร้อยเดียวลูกไม้ ชมพูนะมีเนาะนี่เลยลูกไม้ชมพูสวยหวานๆจ้ะนี่เลยงามๆจ้า ด้านนี้ลูกไม้ด่างลูกไม้ด่างด่างสวยโบ๊ะบะขอบใบกัดออกม่วงนะพี่นะขอบใบออกม่วงนะขอบใบนี่ผมไปดูขอบใบก่อนพี่นี่เดี๋ยวนี่ไล่ขอบใบก่อน ด่างขาวโบ๊ะบะครับพี่ขอบใบตัดม่วงสวยๆฟอร์ม 5.5 ล้นด้านข้างครับพี่สวยใหญ่300 บาทครับพี่ลูกไม้ด่าง ขอบม่วงแล้วกันผมเรียกเป็นอย่างนี้ละลูกไม้ด่างขอบม่วงนะสวยๆครับพี่300 บาททรงใบแข็งก้านแข็งแข็งแรงครับพี่แข็งแรงแข็งแรงสวยแข็งแรงเนาะ นี่เลยจ้ะ งามๆเลยท่านนี้เปิดหน่อยเปิดหน่อยเดี๋ยวเปิดตู้นะพี่เปิดตู้เปิดตู้เปิดตู้ มาสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่ครับพี่เฮ้ยอันนี้อ๋ออันนี้ทองตะนาวครับพี่ใบนี้งักงักไปหน่อยงักไปหน่อยติดหนาวแต่ใบนี้มาปกติเดี๋ยวรอใบนี้กลางนะเดี๋ยวผมพามาชมครับพี่เดี๋ยวรอใบนี้กลางอีกสัก 2-3 วันน่าจะกลางหรือวันเดียว สวยแน่นอนทองตะนาวอ่ะต้นนี้ครับพี่ต้นนี้ต้นนี้ต้นนี้อ้าวชื่อติดอยู่ที่ปลายลิ้นซะแล้วผมเดี๋ยวสตรอเบอรี่ <laughs> สตรอเบอรี่ซันเดย์อยู่ๆเปลี่ยนเรื่องไงไปคุยเรื่องทองตะนาวไงหยิบต้นนี้ลืมซื่อเสย300 บาทครับพี่สตรอเบอรี่ซันเดย์ไม้ป้าย ไม้ด่างป้ายชมพูสวยๆครับพี่พื้นใบเขียวเนาะตัดชมพูด่างชมพูป้ายชมพูสวยๆ300 บาทสตรอเบอรี่ซันเดย์จ้าอย่าชวนคุยพี่รุ่นนี้รุ่นผมนี่คือชวนคุยไม่ได้ชวนคุยแล้วลืมไปเรื่องอื่นเลยพี่ชวนคุยทองตะนาวลืมชื่อต้นสตรอเบอรี่ซันเดย์เฉยอ่ะ หนุมานหนุมานตัว9ต้นไหนดีต้นนี้แล้วกันเนาะพี่เนาะสวยๆอ่ะ150 บาทจ้ะหนุมานตัว9ครับพี่หนุมานตัว9 150 บาทและเรกาซี่สวยขยี้ใจจ้ะ250 บาทต้นที่1ออกแดดสวยแจ่มว้าวแบบนี้โอ้โหสีนี่คือ แม่เยงตาทะลุกล้องมากครับพี่พี่ดูหลอดใหม่ เขียวแดงเขียวแดงเขียวแดงสวย โดนใจครับพี่250 บาทต้นที่1เนาะเรกาซี่ครับพี่ด้านในชิดในเลยจ้ะชิดในต้นนี้ก็สวยครับพี่เรกาซี่250 บาทต้นที่2จ้ะต้นที่2สวยสวยครับพี่ใหญ่ล้น 5.5 ลงกระถาง10นี่กำลังงามเลยนะไซส์เนี่ยผมบอกเลยแล้วก็ เกสรภูมิมารินครับพี่โอ้ยเหลืองเข้มปัดกระดูกแดงครับพี่300 บาท ฟูเต็ม 5.5 ครับพี่ล้นแล้วแหละล้น 5.5 แล้วเกสรภูมิมาริน300 บาทสวยจัดเลยจ้า ต้นนี้คือยักษ์ครับพี่ต้นนี้คือยักษ์นี่เลยผมไปปรึกษาคุยกับน้องก้อยมาแล้วจำได้ว่ายักษ์ยักษ์อะไรยักษ์ชื่อ ยักษ์วิรุณหกครับพี่เป็นเขาจะออกเดี๋ยวผมยกออกมาดีกว่าจะได้เห็นชัดมีความแบบว่า ชมพูแล้วก็ป้ายเขียวตัดนะพี่เนาะนี่เลยเป็นบอนสี ชื่อยักษ์แต่ผมไม่มั่นใจนะว่าเป็นยักษ์ตับลำผมว่าน่าจะใช่แหละเพราะว่ายักษ์มียักษ์เดียวเลยของไทยเรายักษ์ตับรามเกียรติ์นะพี่เนาะยักษ์วิรุณเลยนะ วิรุณหก <laughs> ยักษ์วิรุณหกครับพี่100 บาท100 บาทสวยๆครับผมนี่เลยผมให้ดูใกล้ๆนี่สีใบจะประมาณนี้นะพี่เนาะ แล้วก็ป้ายเขียวแบ่งกันไปสะสมครับพี่ยักษ์วิรุณหก100 บาท ผมว่าน่าจะเป็นญาติใกล้เคียงกับทศกัณฐ์เนี่ยเพราะทศกัณฐ์ก็เป็นยักษ์เหมือนกันเนาะผมก็ไม่รู้ว่าอยู่ในตับรามเกียรติ์หรือเปล่านะแต่ผมว่าใช่แหละใช่แหละใช่แหละแล้วก็ต้นนี้ ไม้เหลืองไม้เหลืองของเราหน่อยครับพี่นี่เลยจ้ะ Happiness หรือชื่อไทยเอาเป็นชื่อไทยผมชอบชื่อไทยอยู่เย็นเป็นสุขครับพี่นี่เลยแค่ชื่อก็ใช่แล้วเอาเข้าบ้านนี่คือแจ่มเลยอยู่เย็นเป็นสุขเลยครับพี่ตอนนี้ 1,500 บาทครับพี่ไม้เหลือง ไม้เหลืองป้ายเขียวกัดเม็ดแดงครับพี่ไม้แรไม้ใหม่ไม้ตระกูลไม้เหลืองนะพี่เนาะอยู่เย็นเป็นสุข 1,500 บาท 5.5 นิ้วฟูกำลังสวยเลยครับพี่แจ่มๆเลยจ้ะต้นนี้นี่เลยสีเหลือง จ้าเลยสีแดงสีไม่ใช่สีแดงเลยสีเหลืองมันแยงตาครับพี่มาด้านนี้ครับผม9ทับ ยักษ์ใหญ่ผมขึ้นไซส์เล็กกว่านี้ไปใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวต้นนี้เบอร์เริ่มเลยพี่แล้วหน้าสวยด้วยนะแดงกัดแดงแล้วด่างเหลืองกัดแดงสวยเลยนี่เลยครับพี่150 บาทครับพี่9ทับ ยักษ์ใหญ่เลยนี่เลยลบ100 ครั้งชนะ115 ครั้งพี่เพราะเรามี9ทับอันแนวอะต้นนี้150 บาทหน้าสวยใบใหม่ล่าสุดใบที่มือผมจับครับพี่9ทับครับพี่ใหญ่และใหญ่จริงๆเดี๋ยวนะผมยังวางไม่ได้เดี๋ยวบังต้นนี้ก่อน สาวนครหน้าหวานครับพี่สาวนครชัยศรีสีนี่เลยครับพี่100 บาทชมพูสวยหวานเจี๊ยบครับพี่สาวนครชัยศรี100 เดียวครับผมนี่เลยต้องขึ้นก่อนเพราะว่าถ้าเอา9ทับวางแล้วจะมองไม่เห็นต้นนี้แล้ว อยู่ข้างในเลยนี่วางก่อน นี่เปิ้งครับพี่เรียบร้อยสาวนครผมอยู่ด้านในแต่ไม่บังแต่ไม่บังโอเค เดี๋ยวนะพี่ด้านนี้ฮกหลงแต่ไม่ใช่เป็นฮกหลงธรรมดาอย่างแน่นอนที่ผมจะขึ้นเพราะต้นนี้คือฮกหลงขาวพี่อาจจะเคยได้ยินนะแต่ว่าพี่ๆบางท่านก็อาจจะยังไม่เคยเห็นตอนโตหรือบางคนก็เคยเห็นแล้วจะเป็นฮกหลงที่กัดสีขาวเต็มฟอร์มทั้งใบนี่คือพี่จะไม่เห็นความเขียวแล้วมันจะเขียวแค่กระดูกมั้งแล้วก็ขาวทั้งใบเลยอันนี้เริ่มมานะพี่นะ เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้วฮกหลงขาวครับพี่200 บาทจัดไปกัดสีขาวแล้วตอนโตนี่คือขาวบริสุทธิ์ผุดพองเลยสำหรับไม้ต้นนี้ครับพี่ฮกหลงขาวหายากหายากแล้วหายากแล้วครับพี่เป็นไม้เก่าที่หายากนะฮกหลงขาว สวยๆครับผม200 บาท200 บาทนี่เลยครับพี่จัดไปต้นนี้แล้วก็นางรากโอ้โหสีนี่คือเขียวตัดแดงแดงตัดเขียวนี่เลยสวยๆครับพี่มี2ต้นคู่นะ2ต้นคู่ในกระถางนางรากสด100 บาท สีสวยส่ำครับพี่นี่เลยจัดไปครับพี่มีตรงนี้กระถางเนาะนางรากสด100 บาทต้นที่2แล้วกันครับพี่ใส่ number ต้นนี้ต้นที่1สวยเหมือนกันครับพี่ปลูกมารุ่นเดียวกันพี่น้องคานตามกันมาเลยครับพี่หน้าสวยเหมือนกันแน่นอนแม่เดียวกันนี่จะ100 เดียวและด้านนี้ไม้ม่วง ไวโอเลตไวโอเลตนี่เลยเขาเปิดด่างขาวมาก่อนนะพี่เดี๋ยวเริ่มโตนี่ก็ม่วงนี่เริ่มมานะพี่ม่วงนี่เริ่มมาแล้วนะนี่เม็ดสีนี่ขาวแดงตัดไม่ต้องพูดถึงครับผมสวยแจ่มไวโอเลต800 บาทครับผมไม้ม่วงสวยๆครับพี่ไม้ด่างม่วงไม้ด่างม่วง เราปกติเราเห็นไม้ขาวด่างขาวด่างเหลืองใช่ไหมพี่เอาไม้ม่วงไปเพราะว่าในตลาดน้อยจัดครับพี่นี่เลยสีม่วงนะสีม่วง สวยๆหลอดใหม่มาแล้วครับพี่หลอดด่างเด้อหลอดด่างเด้อ800 บาทจ้ะไวโอเลตสวยๆแบบนี้เลยและสีมหาโพธิ์สีมหาโพธิ์หน้าชมพูสวยครับพี่นี่เลยมีเขียวตัดด้วย100 บาทสีมหาโพธิ์ครับพี่ล้น 5.5 จัดฟอร์มสวยเกิน100 เดียวสีมหาโพธิ์และต้นนี้ ครับพี่นี่เลยภูมิใจนำเสนอ ชื่อว่า ชมสวรรค์ชมสวรรค์ครับพี่เป็นบอนด่างอาจจะไม่คุ้นชื่อคุ้นหูแล้วกันบอนด่างที่กัดเม็ดชมพูตัดมาสวยๆแบบนี้ ผมขึ้นตอนโตให้ดูดีกว่าประมาณนี้เลยจะได้แบบไม่ต้องแบบนึกหน้าตอนโตเป็นยังไงเนาะนี่เลยครับพี่ชมสวรรค์สวยๆและใบนี้ครับพี่ใบล่าสุดนะเปิด ด่างออกเหลืองนะพี่นี่เลยออกแดดเนาะแล้วก็กัดชมพูมาแล้วหลอดใหม่ก็มาแล้วด้วยชมสวรรค์ครับพี่350 บาท 5.5 นิ้วปล่อยต้นแรก ของสวนเลยเพราะว่าผมผ่ามาจอมก็ไม่รู้อยู่ไหนแล้วต้นหลังก็ไม่รู้จะมีอีกหรือเปล่าที่ว่าปลูกไปนะพี่เนาะเพิ่งจะเห็นต้นนี้แหละ350 บาทวางก่อนครับผมนี่จะชมสวรรค์สวยสวยเลยจ้า ปีศาจแดงจ้าปีศาจแดงด่างแดงสวยๆครับผม 5.5 นิ้วใหญ่ล้นมองไม่เห็นกระถางแล้วพี่เอ้ยนี่เลยด่างสวยๆปีศาจแดงครับพี่นี่เลย200 บาทครับพี่แบงค์ตัวนี้งามๆปีศาจแดงใหญ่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 ครับพี่นี่เลยล้นกระถาง 5.5 ปีศาจแดงและแม่ฟ้าหลวงหน้าสวยฉ่ำๆครับผมจัดไป200 บาทต้นที่1ครับพี่นี่ใบใหม่ล่าสุดสวยแจ่มแหลมเลยฮาร์ปเครื่องซะด้วยแม่ฟ้าหลวง ใหญ่ผมกลางฝ่ามือให้ดู <laughs> ใหญ่จริงไม่ล้นเพราะว่าเอาไปลงกระถาง10 หรือ 12เลยแล้วฟูๆเลยต้นที่1แม่ฟ้าหลวง200 บาทต้นที่1แม่ฟ้าหลวง200 บาทต้นที่2ครับพี่นี่เลยใบล่าสุดอันนี้คือเขียวตัดดีจังเลยนะพี่เนาะนี่เลยจ้ะ200 บาท ต้นที่2ครับพี่ต้นที่2แม่ฟ้าหลวงเทพพระสุธา จัดไซส์ให้ล้น 5.5 ตัวนี้150 บาทครับพี่เทพพระสุธานี่เลยบอนกับด่างเหลืองตัดเขียวสวยๆ150และอุทยานครับพี่อุทยานหลวงราชพฤกษ์ออกแดดหน่อยสวยแจ่มว้าวหลอดใหม่ครับผมนี่เลยครับพี่ตะแทงตะแทงตะแทง ตะแคงแยงข้างตะแทงตะแทงอะไรล่ะตะแคง200 บาท อุทยานหลวงราชพฤกษ์ไปมาเดี๋ยวก็จะลืมชื่อไม้ซะอีกโอ้ตะแคงตะแทงพูดผิดพูดถูกอ่ะ200 บาทครับผมอุทยานหลวงราชพฤกษ์วางก่อน ราศีเมษบอลกราบบอลกราบ บอลกราบราศีเมษ150 บาทครับพี่ด้านข้างจ้ะบ้าต้นใหญ่นี่ใบใหม่ล่าสุดครับผมออกแดดสวยเลยด่างแดงนะพี่บอลกราบด่างแดงบอลกราบตับราศีนี่เลยร้อนแรงร้อนแรงร้อนแรงราศีเมษและด้านในขออนุญาตเอาหัวมุดเข้าไปครับพี่ผมไม่อยากเปิดฝั่งนู้นแล้วเพราะว่ามันติดเสา <laughs> ด้านนี้ บังเกิดเกล้าใหญ่ นี่เลยครับพี่ใบใหญ่อ้วนกลมผมลากฝ่ามือให้ดูนี่300 บาทครับพี่ต้นนี้ป้ายฮาฟครึ่งใบใหม่ล่าสุดใบนี้ใบนี้ครับพี่นี่เลยนี่เลยใบใหม่ล่าสุดเนาะ300 บาทบังเกิดเกล้าใหญ่ๆและ ทับทิมนครครับพี่นี่เลยใหญ่ล้น 5.5 เกินลงกระถาง10 12ฟูสวยใบใหม่ล่าสุดครับพี่มีเขียวตัดมาด้วยนะตรงนี้อ้าวทับทิมนคร400 บาทครับพี่แดงปัดแดงยันก้านสวยสวยครับพี่ผมมุดตู้มาขนาดนี้แล้วด้วยช่วยเมตตาผมด้วย <laughs> โอ้ร้อนอ่ะถอยมาก่อนโอเคครับผมสวยๆจากทับทิมนครและบางเกิดเกล้าวางอยู่คู่กันนะสนใจต้นไหนครับพี่จัดไป กิ้งกลางกลางกิ้งเบอร์โทร add ไลน์ด้านล่างนี้เลยครับพี่เนาะ นึกถึงบอนสีสวยนึกถึง234บารมีบอนเนี่ยมีเบอร์สาวน้องก้อยรับสายและ ทักไลน์คุยไลน์แชทไลน์นะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ